ตอน สองร้อยเจ็ด เจ้าเด็กนี่ขยันสร้างแต่เรื่องจริงๆคราวที่แล้วก็สำนักหุบเขาภูตตอนนี้มาสำนักป่านิทราอีก ข้าไม่รู้ ข้าก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาไม่รู้เลยยังไงว่าอะไรควรไม่ควร เดี๋ยวก็ได้ตายไม่รู้ตัวหรอก แต่โชคยังดีนะ การจะสังหารผู้อาวุโสของราชวงศ์ทั้งเจ็ดนั้นข้าว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่องค์จักรพรรดิเด็กนั่นคือเสาหลักของตระกูลหลัวนะท่าน ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขามันจะส่งผลต่อตระกูลหลัว เช่นนั้นอาจส่งผลต่อคำสั่งลับของท่านนะ ข้ารู้อยู่แล้ว ข้าคิดว่าท่านสีมาจะชอบคนที่มีพรสวรรค์สูงซะอีก ถ้าเป็นท่านคงอยากจะช่วยเหลือเขาสินะ <laughs> ก็นะ การช่วยเจ้านั่นก็เหมือนช่วยตระกูลหลัว ก็เท่ากับเป็นการช่วยองค์จักรพรรดิไปในตัว เช่นนั้นก็เป็นเรื่องที่ดี ถ้าท่านสีมาจะช่วยหนุนหลังเขาในอนาคต ข้าเชื่อว่าถ้าท่านสีมาออกหน้าให้สำนักป่านิทราก็คงไม่กล้าลงมือทำอะไร ท่านสีมา ข้าว่าท่านต้องออกไปสำนักหุบเขาภูตด้วยแล้ว อืม ทำไมข้าต้อง ก็เพราะเขานั้นได้โจมตีผู้อาวุโสที่ห้าของสำนักหุบเขาภูตไปด้วยอีกคนยังไงล่ะ ตอนนี้ผู้อาวุโสที่ห้าบาดเจ็บสาหัสเสียแขนไปข้างหนึ่งแล้ว คิดว่าพวกเขาจะทำหน้าสีหน้ายังไงล่ะ ว่ายังไงนะ เจ้าจะบอกว่าเด็กนั่นตัดแขนผู้อาวุโสที่ห้าของสำนักหุบเขาภูตเชียวหรือ มันเป็นไปได้ยังไงล่ะ เจ้านั่นฝึกฝนจนร่างกายแข็งแกร่งอย่างกับหลักอย่างกับเหล็กกล้า หนำซ้ำผู้อาวุโสที่ห้าของหุบเขาภูตระดับฝีมือพอๆกับผู้อาวุโสที่สามของสำนักเซียนหลงเลยนะ จนได้ฉายาวานอนดำกายาเพชร ไม่มีใครไม่รู้จักที่มาของฉายาวานอนดำกายาเพชรชื่อนี้ มันมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน เด็กนั่น เด็กที่ไม่มีใครรู้จักจะตัดแขนเขาได้ยังไง เอ่อ เด็กที่ไม่มีใครรู้จักอะไรกัน ข้าว่าตอนนี้ทั้งอาณาจักรเทียนอยู่ไม่มีใครไม่รู้จักเขาหรอก ราชาอสูรจั่วฟานที่เป็นปรปักษ์กับราชวงศ์ทั้งเจ็ดที่สำนักบุปผาแล้วยังอยู่ยงคงกับพัน สังหารผู้อาวุโสไปสามพิการหนึ่ง <laughs> ตายไปสามพิการหนึ่งเดียวนะ ลินซีเสียนตายไปหนึ่งผู้อาวุโสที่ห้าพิการไปหนึ่งแล้วใครตายอีกสองคน สองคนนั้นเป็นใครกัน เอ่อ ราชาหมื่นพิษ เยี่ยงเฟย ฮะ เยี่ยงเฟยฝีมือไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้อาวุโสที่เจ็ดเลย จั่วฟานสามารถฆ่าเขาได้ด้วยงั้นหรือ งั้นสำนักปรุงยาคงไม่ปล่อยเขาไว้แน่ เจ้าเด็กห่านี่จะทำให้ข้าหัวใจวายตายเลยหรือไง ไม่คิดว่าตระกูลหลัวถูกข้าปกป้องไว้แล้ว ถือว่าจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ ข้าปกป้องได้ก็จริงอยู่นะ คิดจะฆ่าใครก็ฆ่าเลยเหรอ อะไรของมันกัน ความสามารถของเขานั้นไม่ใช่โชคช่วยอะไรแล้วแหละไอ้แบบนี้ ไม่คิดว่าตระกูลหลัวจะเก็บซ่อนชายที่แข็งแกร่งเช่นนี้ไว้ <laughs> ชักน่าสนใจแล้วสิ น่าสนุกขึ้นละ อันนี้จ้างท่านสีมา ถ้าท่านอยู่ที่นั่นก็คงดีนะใช่ไหม ท่านก็คงอยากเห็นด้วยตาตัวเองสินะ เจ้าเด็กนี่มันจะบ้าไปถึงไหนกันเนี่ย มันบ้าเกินเยียวยาแล้ว ถึงขั้นไปมีเรื่องกับสามราชวงศ์ติดๆกันเช่นนี้ สุดยอดจริงๆ แถมตอนนี้ยังไม่ถูกพวกนั้นฆ่าอีก โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ตอนแรกข้าแค่อยากฟื้นฟูตระกูลหลัวเท่านั้น แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ถึงขนาดนี้ต้องขอบคุณพระเจ้าเลยจริงๆ เช่นนี้แผนลับของข้าก็เริ่มมีแสงแห่งความหวังแล้ว ฝ่าบาททรงใจเย็นๆก่อนนะท่าน ท่านอย่าเพิ่งลงมือทำอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวจะไป เอ่อ เดี๋ยวจะมีปัญหาในภายภาคหน้า สำนัก เอ่อ ขนาดข้ายังงงใจตัวเองเลย สำหรับสามราชวงศ์นั้น คงไม่กล้าผีผามโจมตีตระกูลหลัวหรอก เพราะยังมีคำสั่งของท่านอยู่ จริงอยู่สามราชวงศ์นั้นอาจจะไม่กล้า แต่ราชวงศ์สุดท้ายนี่มันก็ แล้วอีกคนคือใครกัน ที่ตาย ข้าว่าท่านพ่อต้องทำใจดีๆก่อนที่จะฟังนะ เขาคือองค์ชายสองจากราชวงศ์ประตูสวรรค์ ฮวงผูชิงหยู เฮ้อ โอ้อีกแล้วเหรอ โอ้หัวใจของข้ามัน โอ้ เออเจ้าเด็กดีปฏิบัติดีเดือดไปถึงไหนกัน เออ เออ ช่างเถอะ ข้าก็เตรียมใจไว้อยู่แล้ว องค์จักรพรรดิถ้าเริ่มมาถึงขั้นนี้แล้ว คงได้เกิดความโกลาหลแน่ ท่านจะตัดสินใจยังไงกับเรื่องนี้ ถ้าท่านไม่ทำอะไรเลยพวกเขาคงจะ ไม่ อย่าเพิ่งทำอะไร ตอนนี้เราต้องปกป้องตระกูลหลวยถึงที่สุด ข้าอดทนมาตลอดเวลาตั้งแต่ข้าขึ้นครองราชย์ ตอนนี้มันถึงเวลาที่ข้าจะไม่ทนอดต่อไปอีกต่อไปแล้ว ข้าจะไม่ยอมให้พวกเขาทำอะไรตามใจชอบได้อีกแล้ว มา ถ่ายทอดคำสั่งออกไป ส่งหน่วยองครักษ์พิทักษ์ราชวงศ์ออกไปคุ้มกันพวกเขา เราจะไม่ยอมให้มีการสูญเสียไปมากกว่านี้อีกแล้ว อะไรกันพ่อ สองในสี่เสาหลักระดับเทพเจ้า แต่ฝ่าบาทนายพลดันกูต้องคอยรักษา ชายแดน ที่ที่อาณาจักรเชียนหลงไม่กล้าลุกล้ำเข้ามาก็เพราะท่านนายพลประจำอยู่ที่นั่น ถ้าท่านนายพลออกมาจุดนั้นชายแดนจะเกิดความโกลาหลแน่นอน เอ้ย เรื่องนั้นจะไม่ต้องกังวลไป ที่ชายแดนไม่มีสงครามอะไรเกิดขึ้นกว่า สามสิบ ปี ข้าคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ข้าแค่ต้องแสดงให้พวกราชวงศ์พวกนั้นได้เห็นว่าใครกันแน่ที่ปกครองอาณาจักรเทียนยูนี้ ถ่ายทอดคำสั่งข้าออกไป ได้ครับท่านพ่อ คฤหาสน์เจ้าเมือง <laughs> ตาแก่ในวังเริ่มจะเคลื่อนไหวแล้วสินะ ในที่สุดมันก็เริ่มร้อนรนแล้วสิ ข้าไม่จะเชื่อเลยว่าถึงขั้นเรียกตาแก่ที่ชายแดนกลับมาด้วย <laughs> ในที่สุดสงครามระหว่างราชวงศ์ทั้งเจ็ดก็จะเริ่มขึ้น มันก็ยิ่งผลส่งผลดีต่อข้าทั้งสิ้น ท่านเจ้าเมืองจูเก๋อ ชางเฟิน ผู้อาวุโสหยินหยาง ครับท่าน พวกท่านทราบไหมว่าหุบเขาเจียเหลยอยู่ที่ใด แน่นอน มันคือที่ที่ที่หนึ่งในสามจักรพรรดิเทพเจ้า ที่คอยจัดการปีศาจอยู่ และจตุปีศาจก็ถูกผนึก และถูกทรมานด้วยทัณฑ์สายฟ้าอย่างแสนสาหัสอยู่ทุกวัน มันก็ผ่านมากว่าหกสิบปี ยอดเยี่ยม ข้าต้องการให้พวกท่าน ไปช่วยจตุปีศาจพวกนั้นออกมา เอ๊ะ ท่าน